ในที่สุดกลายเป็นข่าวไฟลามทุ่งการปล้นรถไฟญี่ปุ่นไม่เป็นความลับอีกต่อไปชาวบ้านหนองแกและตะเกียบมีงานทำกลางคืนเพิ่มขึ้นอีก เพียงแค่คอยซุ่มติดตามว่าเมื่อไหร่หนอเขาจะปล้นพอได้ข่าวก็แห่กันไปซุ่มอยู่ตรงที่น้ำมันจะถีบลงมา โผนพาพรรคพวกขึ้นถีบน้ำมันอีกหลายครั้งและถีบอย่างไม่กลัวว่าจะขนไม่หมด ถีบกันจนแข้งขาเมื่อยโดยมีคนคอยอยู่ข้างล่างเต็มไปหมด พอน้ำมันลงมาก็ตรงเข้าจับคู่สองคนต่อถังกลิ้งกับพื้นดินเป็นทางยาวล้วนแต่ลอยถังน้ำมันทั้งนั้น บางคนที่มีหัวเซ็งลี้ก็รวยเป็นหลายหมื่น รายได้จากน้ำมันญี่ปุ่นเป็นการช่วยค่าครองชีพแต่มักจะเป็นคนรวยที่มีทุนซื้อไปขายอีกต่อหนึ่ง ต่อมาตำรวจได้เบาะแสเมื่อไปตรวจก็พบแต่ถังน้ำมันที่ขนยังไม่หมดจึงใส่รถขนไว้ที่สภ.อำเภอหัวหิน กองสูงเป็นพะเนิน